ครับ
อ่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่จังหวัดชลบุรีอันนี้พ่อค้าแม่ขายเซ็งจริงๆโดนอีกแล้วมาขโมยเหมือนกัน
ทำไม ยังไง ฮะ
ขโมยผลไม้
และ
เดี๋ยวก็ทุเรียนเดี๋ยวก็แตงโม แล้วครั้งล่าสุดที่มาเนี่ยเหมือนเห็นกล้องวงจรปิดนะ ส่งยิ้มให้กล้องด้วย
อะ
เหมือนท้าทายเหมือนไม่กลัวอะไรเลยคุณผู้ชมคะอ้าวเดี๋ยวดูภาพไปทีละเหตุการณ์นะว่า
ครับ
โดนตอนไหนยังไงบ้างนะคะไปดูภาพจากวงจรปิดตัวแรกกันก่อนที่ทีมข่าวได้มา
อืม
อันนี้เกิดขึ้น สิบสาม มิถุนายนนี่ผู้ก่อเหตุด้านซ้ายมือนะคะมาเข้ามาในร้านมาหยิบหยิบเลือกเลือกนะวันนี้สิบสามที่เขาเข้ามาเนี่ยยังสวมหน้ากากอนามัยอยู่เดินเข้ามาแบบใจเย็นเลยเอื้อมไปหยิบแตงโมสองลูกจากนั้นก็เดินหายไปค่ะคุณผู้ชม
ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปเลยขี่ออกไปเลย
นี่ ไปแล้วนะคะอ่ะอันนี้นะวันที่สิบสามเหตุการณ์แรกยังไม่จบเดือนเดียวกันนี่แหละวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนงานนี้เดินเข้ามาในร้านเลยนะนี่เดินเข้ามานะแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยอยู่นะคะทำทีเหมือนเดินช้อปปิ้งไหมคะมองซ้ายทีขวาทีนะแล้วก็ไปเลือกทุเรียนเหมือนจะดูว่าเอ๊ะสุกหรือยังนะลูกไหนสุกพอดีพอดีหลังจากนั้น
นี่คือเหตุการณ์ครั้งแรก
เลือกได้ปุ๊บยกไปเลยค่ะสองลูกใหญ่ๆ
เที่ยงคืนกว่านี่นะ
นี่ อืม
เที่ยงคืนกว่าคุณผู้ชมครับนี่คือวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเห็นไหมฮะ
ดูสิ นี่
นี่
เอาไปแล้วนะ
เอาอะไรไปบ้างฮะ
เนี่ยทุเรียนสองลูกนี่ไปแล้วนะใช่ไหมคะคุณผู้ชมแต่ยังไม่พอย้อนกลับมาเอาแตงโมอีกหนึ่งลูก
ฮะ
แล้วเอาถุงพลาสติกไปใส่ด้วย
ครับ
สงสัยคงกลัวจะถือไปไม่ไหวอะค่ะ
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห วันที่ยี่สิบแปดได้ทุเรียนไปสองได้แตงโมมาหนึ่งนะเสียหายไปประมาณพันกว่าบาทนะคะ
ครับ
ต่อมา ห่างกันไปแค่ห้าวันสามกรกฎาคมคุณผู้ชมคนร้ายมาอีกแล้วงานนี้ให้เพื่อนขี่รถจักรยานยนต์มาให้ด้วย
อืม
แล้วไม่ได้มาอย่างเดียวในมือมีอะไรคะ ถุงกระสอบใบใหญ่ไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้วไม่เดินเข้ามาแล้วนะคือเอามือเนี่ยข้ามตะข่ายแล้วก็หยิบเลยคว้าเอาเลยดูสิโอ้โหคว้าไปกี่ลูกคุณผู้ชมเอาทุเรียนไปสี่ลูกด้วยกันค่ะเปิดหน้ายิ้มแย้มเหมือนส่งยิ้มให้กล้องคือโอ้เจ้าของร้านบอกว่าเห็นภาพแบบนี้แล้วนี่เขาทำเนี่ยเขาไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลยเหรอเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่ร้านขายผลไม้ริมถนนสายพานทองโรงนาอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ซึ่งครั้งล่าสุดนะฮะความเสียหายประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับซึ่งภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมดนี้นะฮะเจ้าของร้านคุณวิลาวันก็เป็นคนนำมาให้ผู้สื่อข่าวละ
อือหือ
บอกว่าสุดทนแล้วจริงๆที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุบ่อยครั้งแบบนี้ เรียกง่ายๆก็คือมาเป็นประจำเลยแหละ
ค่ะ
ที่สำคัญนำภาพกล้องวงจรปิดนี้ไปแจ้งความกี่ครั้งตำรวจก็ไม่สามารถตามจับคนร้ายได้สักทีช่วงหลังคนร้ายเหิมเกริมมากถึงขั้นกลับมาในร้านก็เลยอยากวิงวอนให้ตำรวจสภ.พานทองช่วยจับคนร้ายหน่อยนะครับฟังเสียงครับ
ทุกครั้งเลยใช่ไหมพี่
แต่ตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่นี่ตั้งแต่เรื่องรถมอไซค์หายละ
อืม
ที่แจ้ง อันนี้คือแจ้งนะคะ ที่ไม่แจ้งอะอีกเยอะเลย
ที่ไม่แจ้งความนี่อีกหลายคดีเลยใช่ไหมพี่ อืม
อันนี้ที่ไปแจ้งเพราะมันมีหลักฐานคือ คือเห็นเต็มเต็ม
ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับนอกจากผลไม้ที่ถูกขโมยแล้วนะครับก็คือเธอยังถูกขโมยรถจักรยานยนต์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็รีบติดกล้องวงจรปิดนะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆน้องๆตำรวจที่สภ.พานทอง
ค่ะ
ช่วยหน่อยนะฮะเพราะภาพเมื่อสักครู่นี้ชัดเจน
เออ ชัดมาก
น่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันแหละที่กลับมาสามครั้ง
โอ้โฮ
เกี่ยวกับเรื่องผลไม้เขาเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ อื้อฮือ
ไม่น่าจะยากครับมีภาพชัดเจนขนาดนี้
นะ ใช่ค่ะ ฝากคุณตำรวจด้วยนะคะ
ครับ ครับ
โอ้